นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังมีความห่วงใยพี่น้องประชาชนที่ประสบความเดือดร้อนจากสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้การช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มที่และทั่วถึงส่วนการเยียวยานายกรัฐมนตรีให้ความมั่นใจประชาชนทุกคนที่ประสบภัยจะได้รับการเยียวยาฟื้นฟู นายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานและคณะลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์อุทกภัยพร้อมเยี่ยมผู้ประสบภัยที่จังหวัดนราธิวาสกล่าวว่า รัฐบาลมีความห่วงใยพี่น้องประชาชนที่ประสบความเดือดร้อนในพื้นที่หากต้องการความช่วยเหลือด้านต่างๆโดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงแรงงานสามารถแจ้งผ่านหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่เพื่อช่วยเหลือเยียวยาต่อไป
ตรงนี้ผมก็ขอฝากมีอะไรที่ขาดตกบกพร่อง โดยเฉพาะเรื่องของกระทรวงแรงงานก็ให้ห้าเสือแรงงานช่วยรับเรื่องนะครับ โดยเฉพาะผู้ที่เสียชีวิตไปนะครับ ก็ทดลองตรวจสอบดูว่าอยู่ในประกันสังคมในมาตราอะไร แต่ที่สำคัญที่สุดก็ขอฝากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดท่านนายอำเภอนะครับ ว่าบ้านของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เสียหายทั้งหลังหรือเสียหายเป็นบางส่วน ก็ขอให้แจ้งทางห้าเสือแรงงานมานะครับ เพราะเรามีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานที่จะมาช่วยซ่อมแซมหรือมาสร้างใหม่ให้
ด้านนายสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยกล่าวว่าจากที่ได้รับรายงานเบื้องต้นจากผู้ว่าราชการจังหวัดในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้พบว่าสถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดยะลาและนราธิวาสเริ่มคลี่คลายเข้าสู่ภาวะปกติแล้วและมีปริมาณฝนตกลงมาน้อยลงขณะที่จังหวัดปัตตานีพื้นที่รับน้ำเริ่มคลี่คลายแล้วเช่นกันซึ่งหลังจากนี้จะเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูความเสียหายหลังน้ำลดเบื้องต้นทั้งสามจังหวัดได้ประกาศให้เป็นเขตพื้นที่ประสบสาธารณภัยแล้วพร้อมเร่งสำรวจความเสียหายเพื่อเตรียมพร้อมจัดสรรงบประมาณในการฟื้นฟู
ทุกภาคส่วนนะครับก็มีแผนการในการที่จะเข้าไปช่วยทั้งบำรุงขวัญดูแลตรวจตราเรื่องสุขภาพร่างกายเรื่องของการที่จะซ่อมแซมบูรณะนะครับทำความสะอาดบ้านเรือนให้สะอาดปลอดภัยและกลับมาอยู่ในสภาพที่แข็งแรงรวมตลอดจนถึงการซ่อมแซมถนนหนทางนะครับที่เสียหายจากน้ำท่วมให้กลับคืนสู่สภาพเดิมเพื่อให้ใช้การได้ดีต่อไปนะครับ
ขณะที่กระทรวงวัฒนธรรมเร่งสำรวจความเสียหายและจัดมาตรการดูแลศาสนสถานโบราณสถานชุมชนคุณธรรมที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ นายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเปิดเผยว่าได้ให้การช่วยเหลือเยียวยาในเบื้องต้นแล้วพร้อมประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการช่วยเหลือและเข้าสู่มาตรการต่างๆของรัฐบาลต่อไปสำหรับศาสนสถานที่ได้รับผลกระทบกรมการศาสนาอยู่ระหว่างเร่งสำรวจความเสียหาย ศักดิ์สิทธิ์ประดับศิลป์รายงาน